ก็ทางก้าวไกลก็ได้ เสนอ ยืนยันนะครับที่ว่าจะเสนอชื่อ ทางคุณพิธา ครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอีกครั้งในการประชุมสภาวันที่ 19 ทางพรรค เพื่อไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปหารือกัน นะครับ แล้วจริงๆคุยกันหลายเรื่องความที่จะต้องหาวิธีป้องกัน นะครับ เพราะว่ามันมีกระแสข่าวนะครับว่า อาจจะมีสวบางท่าน พยายามที่จะเสนอให้มีการตีความข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาว่าจะสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายก ซ้ำได้หรือไม่ นะครับ ซึ่งแน่นอนเราเห็นตรงกันนะครับว่า ไม่สามารถที่จะตีความข้อบังคับแบบนั้นได้ เพราะว่าข้อบังคับนั้นเนี่ยมันใช้ไว้ใช้สำหรับญัตติทั่วๆไป แต่ว่ากรณีการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นกรณีเฉพาะนะครับ ซึ่งกำหนดไว้แล้วตามรัฐธรรมนูญครับหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเสียงข้างน้อยแข่ง นะครับ หรือก็คงหารือกันหลายเรื่องนะครับหรือวิธีการ นะครับที่จะทำให้ได้เสียงมากสนับสนุนมากขึ้นในการประชุมครั้งต่อไป เราจะเพิ่งไปตีความขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่า ใน8พรรคเนี่ย เราก็คงต้องคุยกันเรื่อยๆนะครับว่า ประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ ก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้จริงผมคิดว่าก็ ทุกข้อเสนอทุกความคิดเห็นมันสามารถเอามาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ